สวัสดีนะคะเด็กๆพบกับครูสุครูธิติรัตน์เนตรธัญพัฒน์อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะหยุดกันบทที่2ซึ่งบทที่2จะเป็นเรื่องการทบทวนการออกเสียงพยางค์นะคะสืบเนื่องมาจากบทที่1นะคะเราซื้อได้สอนในเรื่องของ สัทธอักษรเกี่ยวกับพยัญชนะและก็สระไปบ้างแล้วนะคะพอมาวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการออกเสียงพยางค์ซึ่งในบทที่2นี้นะคะเราสื่อจะแยกไฟล์วิดีโอนะคะออกเป็นหลายๆคลิปเลยนะคะเพื่อไม่ให้เนื้อหามันเยอะมากเกินไปในแต่ละคลิปนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการฝึกออกเสียงสระเดี่ยวนะคะเด็กๆดูหนังสือควบคู่ไปได้เลยนะคะดูไปพร้อมกันถ้าใครไม่มีหนังสือก็สามารถนะคะจดไปพร้อมกันกับที่เหล่าสื่อสอนได้เลยนะคะไปดูกันเลยว่าการฝึกออกเสียงสระเดี่ยวเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆยังคงจำได้ใช่ไหมคะสระเดี่ยวประกอบด้วยกี่ตัวคะ6ตัวเนาะ R O E E U และก็ U ใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่การฝึก มาฝึกการออกเสียงสระเดี่ยวกันเลยนะคะ มาดูเลยตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะคำนี้ออกเสียงว่าปา ปา จำได้นะคะตัวที่สองค่ะ พา พา ออกเสียงเป็นพอพานนะคะตัวแรกจะออกเสียงเป็นปอปานะคะ ตัวถัดไปค่ะตัวนี้นะคะตัว O ในภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าในระบบพินอินออกเสียงได้สองแบบนะคะจะออกเสียงเป็นสระอก็ได้ออกเสียงเป็นสระโอก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้เราซื้อจะให้ใช้เป็นสระอนะคะตัวนี้ออกเสียงเป็นปอ ปอ พอ พอ ออกเสียงเป็นพอพานนะคะ ปู ปู พู พู ไปต่อเลยนะคะ มอ มอ เด็กๆออกเสียงตามเราซื้อด้วยนะคะ เมอ เมอ ลอ ลอ คา คา พอ พอ ฮา ฮา อย่าลืมออกเสียงตามเหล่าซื้อด้วยนะคะ ลี ลี จี จี นี นี ชี ชี ตัวนี้ออกเสียงเป็นชอช้างนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นต่อเต่านะคะเด็กๆ ตี ตี ตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ซี ซี ไปดูตัวถัดไปเลยนะคะ จือ เจอ เจอ ชือ ชือ เชอ เชอ ซือ ซือ เซอ เซอ ตัวถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นทอทหารนะคะ เธอ เธอ ทู ทู ตัวนี้ออกเสียงเป็นตัวนอหนูนะคะ เน เน นู นู ตัวนี้ออกเสียงเป็นตัวลอลิงนะคะ เลอ เลอ ลู ลู เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ออกเสียงได้ไหมคะ ถ้ายังออกเสียงได้ไม่ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ทบทวนดูสัก 2-3 ครั้งนะคะ ไม่ต้องท้อนะ ไปต่อนะคะ มาต่อเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นฮอนกฮูกนะคะ ฮู ฮู ลู ลู ตัวนี้ออกเสียงเป็นนอหนูนะคะ นู นู ตัวนี้เป็นสระวีนะคะเด็กๆ นี นี ตัวนี้ออกเสียงเป็นต่อเต่านะคะ ตู ตู ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระวีนะคะเด็กๆ ลุย ลุย ตัวถัดไปเลยนะคะ จือ จือ จา จา ชื่อ ชื่อ ออกเสียงเป็นชอช้างนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ซี ซี ตัวนี้ออกเสียงเป็น ซอโซ่เช่นกันซือ ซือ ตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ ซู ซู ตัวถัดไปเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงเป็นจอจานนะคะเด็กๆ จู จู เจอ เจอ ชู ชู เชอ เชอ ซู ซู เซอ เซอ ค่ะ ก็มาถึง ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็ เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ ถ้าตามไม่ทันอย่างไรให้เปิดขึ้นไปดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ แล้วก็อ่านฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ออกเสียงตามเหล่าซือนะคะ ทบทวนทุกวันนะคะ เด็กๆก็จะทำให้เราสามารถพัฒนาภาษาจีนของเราได้นะคะ สามารถอ่านตัวพินอินได้คล่องแคล่ว แล้วก็ชำนาญมากในที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือก็ต้องกล่าวคำว่าใจเจียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใจเจียนค่ะเด็กๆ